จากกรณีที่สหรัฐโจมตีเวเนซุเอลาสะเทือนโลกครั้งล่าสุดนะครับ วุฒิสภาสหรัฐล่าสุดก็ผ่านมติเมื่อวานนี้ให้พิจารณาต่อไปที่จะห้ามโดนัลด์ทรัมป์ดำเนินการทางทหารเพิ่มต่อเวเนซุเอลาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐสภานะครับการลงเสียงถือว่าผ่านไปด้วยคะแนน ห้าสิบสองต่อ สี่สิบเจ็ด เสียงโดยมีสมาชิกของพรรครีพับลิกันเพียงไม่กี่คนครับที่เห็นชอบให้ดำเนินต่อไปทางทิมเคนสมาชิกวุฒิสภารัฐเวอร์จิเนียพรรคเดโมแครตเป็นผู้เสนอมตินี้นะครับบอกว่าไม่มีใครเสียใจไม่มีใครเคยเสียใจกับการลงคะแนนเสียงที่บอกว่าท่านประธานาธิบดีก่อนที่คุณจะส่งลูกหลานของเราไปทำสงครามโปรดมาปรึกษารัฐสภาเสียก่อนนั่นเป็นการลงคะแนนการลงคะแนนเสียงที่ไม่มีใครเคยเสียใจและจะไม่มีใครเสียใจในอนาคต โดยการลงคะแนนเสียงครั้งนี้เกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่กองกำลังสหรัฐจับกุมนิโคลัสมาดูโรของเวเนซุเอลาในปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐที่สร้างความตกตะลึงและก็ความเห็นที่แตกต่างกันไปในทั่วโลกนะครับ
ค่ะ